มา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 
ไม่
เอาให้จัว แล้วก็วันพีนะจ๊ะ ว่างนูเมรอนเอาความ นูเมรอนเน็ตเวิร์กลงไป และจบเทิร์น เฮ้ย ไลท์สวอน เฮ้ย มังกรน้อย
เออมันที่เป็น เจ้า เมตยาเราก็ท่านส่งให้กูซึ่งเกกับลุงมือ ตามแล้วไม่ได้อยู่กัน
เฮ้ยโยเยีย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทุก
ไม่ทุก แต่ทุกไปไปบ้านนะ
ครับไป
เดี๋ยว
ไป ได้
เฮ้ยวิปเป็นมิเนอร์ว่า
แค่เดี๋ยวไม่กูไม่ มา ที่นั่นสิ
โอ้ ไปค่ะ
โอ้แต่ ไอ้ที่นั่นเนาะกูไป เพราะในหนังเล่นกันหนัง
ให้กับนู่มามันนะผมจะไปกับลูก
เฮ้ย จัดเมนดากอน เฮ้ย จัดเมนดากอน เฮ้ย เอายัง
ใช่ไหมมา
เฮ้ย จะเป็นดราก้อนตัวจิ๋ว เฮ้ย มีแต่ว่าอีกตัวหนึ่ง
คนต้องหวังไม่ไปเลย ไปเลย ไม่ไปตั้งแต่พวกปี
เมื่อวันเต็มคิว
วันพีซ
โอ้เราไปหนังเนี่ย
โน่นเลย
หนัง
ไหน เออมามาไม่ได้มา ไม่มา ไม่ อยู่เองไปจะคุยไม่ถึง มาสั่งกูกูบอก อัน
แบ็คเฟเธอร์เวอร์ไว
เรื่อย
เฮ้ย เนเกต เอาเนเกตฟิลกูด้วย
มา
ไม่เป็นไรหาใหม่ได้
เรียนโกโจ
เด็กเด็กจ้างหนึ่งกูไม่รู้
นั่นเต้ยเลยนี่
จะยุ่งจะเอ็มแค่นั้น
ครับ
เอฟเฟกต์ทำงาน ในช่วงเมนเฟส สามารถทิ้งการ์ดลงสุสาน เรียก
แต่เดียวจะกินอะไรนั่นมันเกิดจริงค่ะ
กินได้แกกินได้นี่
เออหนูก็กินนะ
นูเมรอน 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 แล้วก็ นูเมรอน แบทเทิลเลย ตีตัวนี้
ไม่มัน
เออเอฟเฟกต์ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้
นี่ไม่ถูกทำอะไรจากการ
ลงมานอนยิ้ม เอ้าเอฟเฟกต์ถ้าตีเสร็จแล้วทำให้การนูเมรอนพลังโจมตีเพิ่มขึ้นสองเท่า
เฮ้ยสองเท่าก็มาว่ะ
แต่ตีได้แค่ตัวเดียวว่ะ
ตีได้แค่ตัวเดียว
อดมันเลย อันนี้เธอเองไหมนี่
เป็นเป็นไม่ได้นะ
ทำไมกูไปเมนเฟสเป็นเฟสสองไม่ได้
นี่มันมันอยู่มี
เอ้าแต่กดจบเทิร์นได้
กินบ่เท่า ไหม
กูตายแล้ว
ราเมง เอ็งอยากจะที่ท่าไหนปะ
ระเบิดบอร์ดตุ้มแล้วก็ตีทีเดียว เฮ้ยฝรั่งซัมจั๋ง
เกี่ยวกับทำสัก โอ้
เฮ้ย ตายเลย
จะบอกนะ จะบอกนะ
ไม่มีอะไร
นี่ไง นี่เดี๋ยวเราพูดนะครับ
เอื้อ เอื้อ ดีแมทดีแมท
อ้าวดีไหมนะ
เห็นว่าตาไทยแล้ว
ขอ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 เพิ่มการดอีกใบหนึ่งมีมีการดอีกใบหนึ่ง
โอเค
เนี่ย แต่สัก ใบแล้วกัน โอเค ไป ไปไหน เอาอีกเรื่องห้อง เอา ก่อน โอ้ยากว่ะอันนี้ เอาเจตะกี้ไปดูว่าไม่ได้ เอาการ์ดของดีเอากูลืมหมอบการ์ดเอา
เทราฟอร์มา
เวลาก็มาก็มา
กลางฟิลด์
นี่คืออะไรอ่ะอันเนี้ย นรกวีจี
นี่เอฟเฟกต์ทิ้งการ์ดเวทนูเมรอน อัญเชิญ
อุ้ย อุ้ยมาเยอะๆยังวะ
เราก็ปลดเปลื้องลิมิเตอร์
กด limiter เฮ้ย
นี่แรงอัพ
แล้วงับนัมเบอร์
นี่
วอต เอาเนี่ย
อ้าว อ้าว วันพีซแล้วกัน
ไว้ออฟซิตี้ ออกมา เอาเลยมาโม่ กลับบ้าน ไม่ได้จัว การเชิญไลท์สวอนซัมมอนเนอร์ สกิลของไลท์สวอน ทิ้งไลท์สวอนหนึ่งใบจากมือ ไปเชี่ยวซัมมอน ไม่รู้ว่าเดินทิ้งโมโม่อีกใบ ไวเดน เดโมอีกสองใบ ทำการซิงคุก ครับ สกิลไม่ไปครับ โม่ โม่ตา เอาเลยสองใบนี้กูเก็บหายไปหมดแล้ว
ยูวิม
ก็ไปใช้งาน
เฮ้ย มาเลยสามพันห้าดราก้อน
ประมาณดราก้อน
มันเจอปกติ เพจผาดไตเดอร์
เฮ้ยเด็กสุดยอดอวกาศเลย
หาการ์ดฟิลขึ้นมือ
เอาคือไหน
นี่นูเมรอนเน็ตเวิร์ก
ไม่รู้ว่า
เอาโดนเนเกต
เราเราเล่นเดือนหน้านะ
อ่ะ จบเทิร์น
ชาติกับพระกอง ลงมาเลยเลย นอน
เฮ้ยพระถังมาว่ะ
สิบ หลวง จะไป มก อู้ เลย
เฮือ ไม่ทอนว่ะ เฮือ
อ๋อครับ
เฮือแตก
ดีไหมดีไหม
ไม่เป็นไร กูแพ้สองตาละ โบสาม